สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านริวทิวสนครับ วันนี้จะพามากินอาหารทะเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาหมูเยอรมันนะครับ แต่ไม่ใช่ร้านนี้ครับ เป็นขาหมูเยอรมันซื้อมาจากศาลานะครับ พักรถ อยู่ใกล้ เอ่อ อะไรนะแม่ อนามัยปะเอ่อสาธารณสุขแหลมสิงห์เนาะ อยู่ร้านอยู่ตรงสาธารณสุขอำเภอแหลมสิงห์นะครับ ก็เป็นร้านรถเข็นขายนะครับ ขายอยู่ตรงศาลานะครับ อยู่ตรงสาธารณสุขแหลมสิงห์ครับ อันนี้จะเป็นขาหมูเยอรมันนะครับ แต่ว่าปรากฏว่า ผมเพิ่งสั่งข้าวไปนะฮะ ก็เลยกินขาหมูตะกะลังไปก่อน แล้วก็เก็บไว้กินตอนข้าวมา อืม ขาหมูเนี่ย เปื่อย หนังก็เปื่อย กลิ่นไม่คาวเกินไป ทอดไม่อมน้ำมัน ผมนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะ หมูย่างเมืองตรัง อยากกินหมูย่างเมืองตรัง